เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร รัฐบาลของประชาชนทำทันที คลังเดินหน้าพักหนี้เกษตรกร สาม ปี โดยจะชงเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พรรคเพื่อไทยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้แจ้งอัปเดตถึงความคืบหน้าล่าสุดของมาตรการพักหนี้เกษตรกรว่ากระทรวงการคลังได้เรียกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคมาหารือเกี่ยวกับมาตรการพักหนี้เกษตรกรนะคะ ซึ่งจะสรุปกรอบมาตรการและเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า ส่วนผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นการดำเนินการตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งคาดว่าจะต้องตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดแนวทางการพักหนี้ให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี และให้มีข้อสรุปโดยเร็วที่สุดนะคะมาดูเรื่องแรกกันนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้แจ้งความคืบหน้าในส่วนของมาตรการพักหนี้เกษตรกร สาม ปี คาดว่าจะเรียกประชุมคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรภายในสัปดาห์นี้ เพื่อทำกรอบรายละเอียดและมาตรการดำเนินการ และจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เรื่องต่อมามาตรการพักหนี้กลุ่ม เอส เอ็ม อี เบื้องต้นจะใช้ข้อมูลกลุ่มลูกหนี้ตามรหัส สองหนึ่ง ของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีวงเงินสินเชื่อ สามแสนล้านบาท มีลูกค้าอยู่ประมาณ สาม ล้านบัญชีนะคะ ซึ่งเป็นทั้งลูกค้าของธกสส่วนน้อย และมีลูกค้าของสถาบันการเงินของรัฐ โดยเฉพาะธนาคารออมสินเป็นส่วนใหญ่ โดยจะพักหนี้ทั้งต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี แต่จะต้องขอเวลาทำรายละเอียดและเสนอคณะรัฐมนตรีอย่างช้าสุดภายใน หนึ่ง เดือน และเรื่องท้ายสุดนะคะ กระทรวงการคลังจะเสนอนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ตั้งคณะทำงานโดยเชิญตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร เพื่อกำหนดแนวทางในการพักหนี้ให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ให้มีข้อสรุปโดยเร็วที่สุด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แจ้งอัปเดตข่าวนะคะ รัฐบาลของประชาชนทำทันที โดยกระทรวงการคลังเดินหน้าพักหนี้พี่น้องเกษตรกร สาม ปี โดยจะชงเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ